แสบ
โอเค
โอเคนะรู้สึกว่าโอเคที่ล้มครั้งนี้แล้วมันแบบไม่หัก
ไม่เจ็บ อืม
กูจะขับยังไงเนี่ย
ไม่เวลานั่งลงไปมันก็อันนี้แล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหาเงินยามว่างนะครับผมหลายๆคนก็จะสงสัยนะครับเอ้ยพี่เบลแม่งเอาเงินจากไหนไปซื้อท่อมาตะไบตั้ง12,000อะไรประมาณนี้นะฮะก็คือพี่จะมาบอกเลยนะครับทุกวันนี้พี่ก็หาเล่นเกมในเว็บนะครับกับ @iwin นะครับผมก็คือเป็นเว็บที่มีเกมเนี่ยภาพสวยงามเอาตรงๆพี่เป็นคนที่ชอบเกมที่มันมีกราฟิกสวยงามนะครับผมเรื่องบริการเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบ ถูกใจอยู่แล้วนะครับกับ @iwin ผมเล่นกันมานานแล้วนะครับก็คือพอได้เล่นปุ๊บก็คือวันนั้นมันแจ็คพอตแตกไงก็เลยแบบเอาตังค์ไปซื้อท่อเลยแต่โหโคตรฟินเลยนะครับผมได้ท่อมาใส่ WR จนได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะหาเกมนะครับที่เล่นแล้วได้เงินจริงนะครับผมก็ลองมา add ดูกับ @iwin นะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, 'cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up.
กูจะเปิดคลิปอย่างนี้ดิกูจะเปิดคลิปยังไงดีวะ มึงหัวเราะเลยดิ ทุกคนครับทุกคนสังเกตอะไรไหม เว้ย
ไม่วันนี้พี่ปายน่าจะทำกับข้าวหมูแดงให้กิน
เหรอ
เออ
หมูแดงหมูแดงเนาะ
เออ
หมูแดงอีกแล้ว โอ้ WR ทำพิษ
เหี้ย
แสบมากเลยตอนนี้ทั้งตัวเลยเฮีย ล้มอีกแล้วนะครับน้องๆก็ นะครับฝึกยกล้อนะครับ
อ่า
ทีนี้แต่ว่าจริงๆมันได้แล้วแหละแต่ว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันองศาสูงเกินไป
อยากทำให้ชินอ่ะ
ที่จะต่อแต่เสือกไปต่อมัน
อืม อืม
เข้าใจไหมก็เลยทำให้แบบว่า รถมัน หงายไปเลยตอนต่อเลย
อ่า
มันเป็นอะไรที่แบบว่าก้ำกึ่งก้ำกลางระหว่างเอ้ยมันไม่น่าจะเป็นอะไรมั้งอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่น่าจะหงายมั้งอะไร
อ่า
แสบ
เอาตรงไหนอีกอ่ะ
เยอะเยอะ ตรงขาหัวเข่า
หัวเข่าอ่า
แล้วตรงตูดแต่ถ่ายให้ดูไม่ได้
ตัว อ่า
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด ถ่ายให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแผลนิดๆหน่อยๆมันเยอะอยู่
<laughs>
แต่แสบแล้วก็ตรงข้อเท้านี่รู้สึกว่า
เออ
ไม่เป็นไรนะครับข้อเท้าไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็นั่นแหละก็มาฝึกให้น้องๆแต่ว่าดีท่อไม่เป็นอะไรนะมาดูรถนะ
อ่า นี่ รถเพิ่งใส่ท่อมา
รถไม่เป็นไรเลย
นี่ ฝั่งนี้นะครับผมก็คือแฮน
ล้มไป
ด์จะเป็นตรงนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็สีก็เป็นนี่นิดเดียวดู แต่ท่อไม่เป็นไรเลย
ใช่ครับ
นี่ดูคน แต่ตรงที่มันงอก็คือตรงพักเท้านี่เองนะครับงอเลย
แต่ต้องบอกว่าแผลแสบแบบนี้ก็คือตอนนี้มันยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าพรุ่งนี้เช้ามามันจะเป็นอะไรที่แบบว่าอันนี้มาก
<laughs> โคตรแสบเลยจะเชื่อ
แต่มัน โอเคนะรู้สึกว่าโอเคที่ล้มครั้งนี้แล้วมันแบบไม่หัก
ไม่เจ็บ
เพราะว่าอันนี้รู้สึกอ่ะมันเป็นแค่แสบอ่ะมันเฉยๆนะครับผมแต่ว่า
ไม่หัก
ถ้ามันแบบว่าแบบหนักกว่านี้มันจะลำบากกว่านี้
มันจะลำบากไปเลย
ใช่ใช่มันจะลำบากไปเลย
ดีมันไม่มีอะไรเบอร์เพราะว่า safety มาอยู่นะก็พอ
ใช่เพราะว่าใส่ถุงมือ
ถุงมือนะที่จริงดูดิ
เป็นเยอะครับถุงมือขาดออกนิ้วอย่างนี้เลย
ดีนะที่ใส่ถุงมือถ้าไม่ใส่ถุงมือมีแหกแน่
ใช่ตรงนี้ฟาดเต็มๆเลย
โอ้โห
ฟาดคือแบบพืดอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเลยเนี่ยก็ตรงนี้รับไว้อยู่
นั่นแหละ นี่แหละถุงมือ
ใช่แต่
ข้อดียี่ห้อถุงมือ
เอาจริงๆมีหน้ามาถ่ายอยู่นะมึงเนาะ
<laughs> ไม่
คือจริงๆผมอยากจะกลับบ้านก่อนเพราะว่าตอนนี้กางเกงขาดนะกางเกงขาดเลย
นี่ขาดเลย
นะครับผม
หมูแดงอยู่ข้างในครับผม
โอ้โห
แสบไหมเอาตอนนี้แสบยัง
แสบแต่ว่า ก็ได้อะพอได้ กูชอบ ซาดิส
<laughs>
มันเขี้ยวยิ่งเจ็บยิ่งชอบ แต่ว่าก็นั่นแหละอย่าน้องๆอย่าไปฝึกอะไรตามนะ <laughs> เนี่ยก็คนโหดอะครับเล่นบางคนท้ายอะไรประมาณนี้
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันเป็นจังหวะที่ไม่มีใครที่จะแตะเบรกได้หรอก มันเป็นจังหวะที่แบบ
อืม
รถตึงแล้วอะตึงองศาแบบเลี้ยงเกียร์สองไปก็ได้แล้วอะ
อ่า
แต่ทีนี้อยากให้มันเป็นเกียร์สามเพื่อไม่อยากให้รอบมันตึง ก็เลย
อืม
ต่อปุ๊บแม่งฟืดขึ้นอย่างนี้เลยนะเว้ย
อืม
เพราะว่ามันตึงไงพอมันเหมือนเราลากเกียร์สองไปแรงๆแล้วเราอยู่ๆสับสามอ่ะมันก็ดึงปึ๊ดใช่ไหมล่ะ
อ่า
อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับทุกคนแต่ว่านั่นแหละคือรถไม่เป็นไรก็โอเคละส่วนคนก็ประมาณอีก2 อาทิตย์
<laughs> จะหายปกติ
2 อาทิตย์ใช่ใช่ช่วงนี้ก็
แสบๆหน่อย
นอนลำบากหน่อยทุกคนเป็นที่ตูด
<laughs> อาบน้ำก็ลำบากพี่บอกให้
ใช่ไหม
เออ
แต่โดนน้ำได้ไหม
มันก็โดนได้ถ้าได้แผลเริ่มแห้งอะโดนได้อะ
อ้าวแต่ตอนนี้อ่ะ
มันก็โดนได้นะแต่มันจะแสบไง
แสบมากไหม
เวลาลงสบู่น้ำแค่น้ำโดนมันก็แสบแล้ว
ใช่ไหม
เออ
น้ำโดนก็แสบเลยใช่ไหม่
ใช
ต้องกัดฟันแหละ
เออ
ฟันล้างก่อนเพราะว่าเชื้อโรคไงแล้วนี่ต้องไปโรงพยาบาลไหม
ไม่ต้องไปหรอกเอาตรงๆอ่ะถ้าไม่แค่
เอาอะไรล้างน้ำเกลือ
น้ำเกลือล้างแล้วก็เบตาดีนราด
ทำไมต้องเอาเบตาดีนราด
ก็ป้องกันเชื้อนิดนึง
แล้วถ้าสมมติไม่ราดอ่ะ
มันก็แล้วแต่ถ้าแผลมันติดเชื้อแล้วขึ้นมาล่ะ
โอ้นี่กูต้องโดนเบตาดีนใช่ไหมเนี่ย
<laughs> มันก็ต้องเบตาดีนกันไว้ก่อน
โอ้แต่ถ้าเบตาดีนแสบมากเลยนะ
แสบดิยัดเข้
หิวเบตาดีนหรือเปล่า
กัดฟันอ่ะ กัดฟันอ่ะ
เราไปรีบกลับบ้านกันดีกว่า
โอเค
พอไหม ไปบ้านดีกว่า
เออ
โอเคไป กูจะขับยังไงเนี่ย
ไม่เวลานั่งลงไปมันก็อันนี้แล้ว
มันก็แสบแล้วใช่ไหม
เออ
โอเคปะ เข้าดินปะ ไปเถอะปะ
ดี
เดี๋ยวไอ้เหี้ยอันนี้
ไม่มันเหยียบเกียร์ได้อยู่เมื่อกี้ลองเหยียบมาดูหรือว่ามึงจะนั่งรถคันนู้นน่ะรถกูอะ ไอตรงคลัตช์นั่นจะนี่หน่อย แต่รถไม่เป็นไรมากนะ
ไป
ไป
ไม่เป็นไรครับสู้ๆ โอ้
ก็คือตอนนี้มันยืนยกก็ได้นะครับผมแล้วก็ เปิดเกียร์2เนี่ยนั่งยกเนี่ยต่อ3ต่อ4ได้ แต่พอมา
พลาด
เป็นมา10 รอบก็คือมาพลาดตรงนี้นิดเดียวนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นวันที่2นะฮะจริงๆผมอัดไปแล้วแหละคลิปหนึ่งนะครับเมื่อวานตอนที่ว่ารถล้มใหม่ๆนะครับแต่พอดีมัน จะบอกว่าไงเดียคือ มันคลิปมันยาวเกินไปผมก็เลยมาอัดใหม่แล้วอธิบายให้มันสั้นๆดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับก็คือเอางี้ง่ายๆเลยนะครับ พอล้มเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมก็ขับรถ จากที่ ไปฝึกซ้อมนะครับผมกลับไปถึงบ้านเนี่ยประมาณ 7-8 โลได้นะครับไม่งั้นก็10 โลได้นะครับผมก็โดนฝนไปด้วยโดนอะไรไปด้วยมันก็จะมีเชื้อโรคนะครับเชื้อโรคแล้วก็มีแบคทีเรียอะไรพวกนี้มาเกาะแผลนะครับผมก็เลยกัดฟัน ผมก็ไม่ได้ล้ม <coughs> ไม่ได้ล้มมานานแล้วนะครับว่าไออาการของแผลสดๆเนี่ยไปโดนน้ำเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมพอเราขับรถมาใช่ไหมมันก็รู้สึกแบบเมื่อเริ่มแบบเจ็บๆแสบๆแบบปกติละเริ่มตึงๆเริ่มคือพอทนไหว แต่ทีนี้ผมเลยกัดฟันอีกทีนึง ไปอาบน้ำครับทุกคนเพราะว่ามันต้องล้างชำระร่างกายแบบคือเราไปซ้อมยกล้อมามันก็เหงื่อขี้ไคลอะไรพวกนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไปล้มเราก็อาจจะมีแบบพวกเศษหินเศษทรายพวกแบบขี้ดินติดตัวเรามานะครับหรือไม่ก็ตอนเราขับรถกลับมาอะไรอย่างเงี้ยคือควันอะไรพวกนี้รถมันก็จะอยู่ที่เราหมดเลยผมก็เลยตัดสินใจอาบน้ำนะครับผมโดยการอาบน้ำ ที่แบบว่า ลงสบู่ไปโดนแผลด้วยนะครับก็คือแบบเอามือลูบๆนิดๆนิดๆนะครับผมก็จะเป็นการ ทำความสะอาดแบบ hardcore นิดนึงแต่ไม่แนะนำให้ใครไปทำนะครับไม่แนะนำให้ใครไปทำก็คือทำตามหมอดีกว่าไปที่โรงพยาบาลดีกว่าให้เขาล้างแผลดีกว่านะครับผมส่วนเรื่องสกปรกหรือไม่สกปรกเนี่ย ให้หมอเป็นคนดูแลร่างกายคุณดีกว่าไม่ต้องมาทำแบบผมแต่อันนี้คือผมดูแล้วว่าแผลมันไม่มากแบบจนเราทนไม่ไหวนะครับก็คือมาทำเองดีกว่านะครับผมก็เลยล้างด้วยตัวเองนะครับก็คืออาบน้ำก่อนเลยอย่างแรก น้ำเปล่าโดนแผลเป็นอะไรที่จี๊ดมากนะครับเป็นอะไรที่จี๊ดมากฟังคำผมมาดีๆอย่าหาทำไปล้างน้ำเกลือไปล้างเบตาดีนที่โรงพยาบาลดีกว่ามันจี๊ดพอๆกันเลยแถมยังสะอาดกว่าอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่ามาล้างน้ำเปล่านะครับผมอย่าล้างน้ำเปล่าเด็ดขาด <laughs> ผมเตือนแล้วนะครับแผลที่ว่าถลอกมาอย่างเงี้ยอย่าไปอาบน้ำนะครับผมถ้าโดนน้ำปุ๊บนี่คือแบบ มึงเอ้ยคือแบบ คือเอามันจี๊ดละกันหรือว่าใครอยากจะลองก็แล้วแต่อันนี้ผมไม่ห้ามแต่ว่ามันจี๊ดแน่ๆลองดูก็ได้นะครับมันจี๊ดแต่มันก็สะใจดีนะครับผมนะผมเป็นสาย hardcore ไงพออาบน้ำเสร็จเราก็เช็ดตัวทำความสะอาดมันก็ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีแผลแล้วนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาล้างแผลด้วยตัวเองนะครับผมแล้วก็ให้แฟนล้างด้วยช่วยล้างตรงจุดที่ว่าเรามือไม่ถึงนะครับก็คือมันจะมีแผลที่แขนนะครับผมตรงนี้แล้วจะมีที่ตูดนะครับแล้วก็จะมีที่หัวเข่าสองข้างนะครับผมก็ เยอะนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่พอทนไหวมันเป็นแค่แผลถลอกผมทนได้นะครับก็คือเอาน้ำเกลือล้างนะครับผมแล้วก็เรื่องเบตาดีนนะครับผมเบตาดีนของที่ใช้สามัญประจำบ้านกับเบตาดีนที่อยู่โรงพยาบาลที่หมอเขาเอามาใส่แผลเราตอนสดๆไม่เหมือนกัน ฟังผมให้ดีไม่เหมือนกันเบตาดีนที่เราใส่ไม่แสบเท่ากับเบตาดีนในโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับผมเมื่อก่อนผมเข้าใจเหมือนทุกคนว่าเฮ้ยเบตาดีนมันต้องเหมือนกันทุกรูปแบบถูกปะ แต่ผมบอกเลยว่าเบตาดีนโรงพยาบาล แสบกว่าเบตาดีนที่เราใส่แผลนะครับผมเพราะว่าเบตาดีนเนี่ยผมใส่มานะครับผมไม่รู้มันรู้สึกแสบแหละแต่มันทนได้แต่ไอเบตาดีนที่อยู่โรงพยาบาลที่เขาใส่แผลตอนเราแบบรถล้มใหม่ๆแล้วเขาเอาน้ำเกลือล้างใช่ป่ะแล้วเบตาดีนใส่อ่ะ โอ้โหมันแสบกว่าแอลกอฮอล์มันแสบกว่าทุกอย่างมันแสบกว่าน้ำเปล่าแสบกว่าทุกๆอย่างเลยนะครับผมแสบกว่าจริงๆแสบมากๆเลยนะครับผมแต่มันก็จะฆ่าเชื้อได้แรงเหมือนกันนะครับพอมันฆ่าเชื้อได้แรงแผลเราก็จะสะอาดแล้วก็จะไม่ติดเชื้อนะครับผมก็นั่นแหละคืออยากจะแนะนำให้น้องๆถ้าสมมติได้เกิดอุบัติเหตุนะครับแนะนำให้ไปหาโรงพยาบาลยอมแสบทีเดียวดีกว่านะครับผมมันจะดีกว่าอย่างตอนนี้คือแผลผมไม่ติดเชื้อมันก็ดีไปนะครับแต่ถ้าสมมติแผลผมติดเชื้อหนึ่งที่ผมจะต้องโดนเลยก็คือการขูดหนองออก หมอก็จะเอา cotton bud เนี่ยขูดเนื้อที่ตายออกแล้วก็ทาแผลใหม่นะครับผมแต่นี่คือแผลผมแห้งดีแล้วก็ด้วยอาจจะเป็นเพราะด้วยการที่ผมแบบว่าอาบน้ำด้วยแหละมันก็เลยทำให้ผิวผมสะอาดนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละ หลังจากนี้ก็อาบน้ำไม่ได้แล้วนะครับดีที่วันนั้นตัดสินใจอาบน้ำแล้วก็ยอมแสบไปทีเดียวนะครับผมไม่งั้นก็คงซกมกอ่ะมานั่งเช็ดตัวอย่างเงี้ยมันลำบากนะครับผมมันไม่หมดเหมือนเราอาบน้ำแน่นอนนะครับผมก็ฝากเป็นคลิปเตือนใจให้กับน้องๆแล้วกันใครที่แบบห้าวๆอยู่หรือว่าฝึกยกล้ออยู่ก็ถ้าไม่คุ้มจริงๆก็อย่าไปทำนะครับอย่าไปทำแต่พี่มันทำเพราะว่ามันเป็นอาชีพนะครับผมที่จะต้องถ่ายที่จะต้องแสดงที่จะต้องโชว์นะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองทำแล้วมันไม่คุ้มนะครับแลกกับความเท่ไม่คุ้มแน่ๆไม่คุ้มแน่นอนนะครับฟังผมไว้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้น ใครที่ดูคลิปนี้ก็เอาไปเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับผมหรือว่าพ่อแม่กำลังเปิดคลิปนี้อยู่ได้ยินเสียงจากผมอธิบายก็สอนลูกสอนหลานให้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ผมเป็นห่วงน้องๆทุกๆคนที่ติดตามนะครับว่าหวังว่าทุกๆคนไม่ทำตามผมนะครับผมนะก็ แชร์เทคนิคเล็กๆในการดูแลแผลนะครับผมให้มันแบบดีๆกว่าเดิมไม่ต้องเจ็บมากๆนะครับผมแต่มันก็เจ็บแหละมันเจ็บหมดแหละนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอคลิปหน้าแต่จะเป็นคลิปอะไรก็ค่อยดูกันอีกทีนะเพราะตอนนี้ไปถ่ายคลิปไม่ได้นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย
Come true.
My dreams come true.